3 ราศีโชคเข้ามาแล้วรอรับได้เลย คือราศีไหนบ้างไปเช็คดวงโชคลาภกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีเมษโชคพอมีมาบ้างจากมรดก และช่วงนี้อย่าคิดทำอะไรที่เกินกำลัง ไม่น่าดีแน่ๆ ราศีพฤษภโชคพอมีเข้ามาบ้างแล้ว และช่วงนี้สิ่งที่คิดมานานเริ่มเป็นจริงมากขึ้น ราศีพิจิก โชคมีมาเล็กน้อย และช่วงนี้ไม่ชอบเอาเปรียบใคร และไม่อยากให้ใครเอาเปรียบ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจ ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด .com เช็คดวงแม่นๆกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวง มีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นอย่างไร เช็คโชคลาภความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ ในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วง 10 คำถามเพียง 199 บาทเท่านั้น รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน การันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวง สนใจแอดไลน์สแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยค่ะ หรือโทร 080-997-9665 080-997-9665